และตอนนี้นะครับเราพาทุกท่านมาอยู่ที่ hammondpark เป็นสวนสัตว์ที่เดียวในแคลกูรีนะครับ
It's hard for me to lose in my life. I found only time will tell, and I will figure out.
เมื่อเรามาถึงที่นี่นะครับ ที่สวนสัตว์ที่ hammondpark ที่แคลกูรีสัตว์หนึ่งประเภทที่คนไทยเราอยากจะมาเห็นหรือทุกคนก็แล้วแต่ที่มาที่นี่นั่นก็คือจิงโจ้เดี๋ยวเราดูจิงโจ้กันนะครับ
Fire that we can, baby, we can change and feel alright. I'm a little used to wandering outside.
และที่นี่ยังมีสัตว์อีกหลายประเภท มีนกอีมู นกยูง แล้วก็ยังมีนกท้องถิ่นของที่นี่ นั่นก็คือ Australian ringneck ด้วยนะครับ
Enough. I need sun when it leaves the day. Hey, yeah.